สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้ครับคลิปเดียวกับสามทัศนะเลยจัดไปนะครับเอาเป็นว่าฝากกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับไลน์แอดก็ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับโอลิมเปียกอสจากกรีซจะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลครับเกมแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของมัคคาบี้ไฮฟานะครับโอลิมเปียกอสรอลีกเปิดอยู่นะครับตัวหลักๆมีฟิลิปซินเคอร์นาเกิลแล้วก็มีกองหน้าอย่างติควินโยซัวเรสหัวหอกชาวบราซิลเป็นตัวที่เด็ดเจอกับมัคคาบี้ไฮฟานะครับที่มียารอนเชอรี่กับดีนดาวิดเป็นตัวที่สร้างปัญหาให้กับโอลิมเปียกอสในเกมแรกที่เจอกันครับแน่นอนก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาให้โอลิมเปียกอสเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆคืนนี้โอลิมเปียกอสขอแค่ชนะจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับผมมองว่าทั้งเกรดบอลประสบการณ์ชื่อชั้นในเกมยุโรปแถมเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านดูแล้วน่าจะผ่านไม่ยากนะครับดูแล้วโอลิมเปียกอสจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่เพื่อเข้ารอบต่อไปให้เชียร์โอลิมเปียกอสเด็ดๆในคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่เนี่ยเลือกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่สองเลกที่สองนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูเฟเนร์บาเช่ครับทีมจากตุรกีนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดินาโมเคียฟทีมจากยูเครนครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเฟเนร์บาเช่ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเสมอทางดินาโมเคียฟมาเกมที่แล้วครับส่วนทางดินาโมเคียฟชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็เสมอกับทางเฟเนร์บาเช่มาในเลกที่แล้วนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เฟเนร์บาเช่ตรงกลางจะมีทางเดียโก้รอสซี่นะครับเป็น playmaker นะฮะหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าที่น่าจะคุ้นชื่อกันดีอย่างโจชัวคิงครับส่วนทางดินาโมเคียฟจะมีวิตาลีบูยาสกี้ครับเป็น playmaker นะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมเบเซดินครับ ก็ต้องบอกเฟเนร์บาเช่เป็นทีมที่ ค่อนข้างจะเล่นได้ดีในบ้านนะครับแล้ววันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยความโหดน่าจะเพิ่มขึ้นอีกมาเป็นทวีคูณเป็นเท่าตัวแล้วนะต้องมาเจอเฟดินาโมเคียฟที่มาตรฐานต้องบอกว่ายังเป็นรองทางเฟเนร์บาเช่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ปัญหาสงครามภายในประเทศก็ยังคงคาราคาซังการต้องออกมาเล่นเป็นทีมเยือนในยุโรปแบบนี้ผมว่าวันนี้งานหยาบหน้าสำหรับทางดินาโมเคียฟนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเฟเนร์บาเช่โหดในบ้านครับดินาโมเคียฟไม่น่าจะมาเต็มร้อยเท่าไหร่ผมมองว่าเฟเนร์บาเช่จะบดได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะดินาโมเคียฟสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวปั่นไซด์โค้งอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับ เจอกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะ วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะห้าทุ่มตรงนะครับทางด้านของโบโดกลิมเนี่ยเล่นในบ้านพบกับลินฟิลด์นะโบโดกลิมชนะ สาม แพ้ สอง ลินฟิลด์ชนะ ห้า เกมติดแถมนัดแรกที่เจอกันในบ้านลินฟิลด์ก็ชนะโบโดกลิมมาได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ วันนี้ต้องมาเยือนที่นอร์เวย์นะตัวผู้เล่นนะครับโบโดกลิมวันนี้อิซักอามุนเซนฮูโก้เวทเทลเซนแล้วก็รูน่าเอสเปอร์ยอร์ดส่วนลินฟิลด์มีเบนฮอลสตีเฟนฟอลลอนแล้วก็เคิร์กมิลล่านำทีมมาคู่นี้โบโดกลิมบังคับชนะ สาม ประตูแฟนๆปั่นไซด์โค้งถึงจะยิ้มหวานได้ สอง ประตูไม่พอต้อง สาม ลูก ซื้อดำดูแล้วโอกาสที่จะแพ้ของลินฟิลด์ในทีมเยือนเนี่ยมีสูงเหมือนกัน แต่ไม่น่าแพ้ถึง สาม ลูกอ่ะเผลอๆมีหือมีอือมีสู้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซด์โค้งไว้มองไปที่ทีมเยือนลินฟิลด์อ่ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยปั่นไซด์โค้งนั่นเองนะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ